วันนี้มาส่งหลานสาวครับ
หลานสาว
ครับผม
จากที่ไหนครับ
เอ่ออยู่เชียงราย
โอ้เชียงราย
แล้วก็สอบติดที่ม.อุบลครับผม
โอ้
นางอยากมาเรียนนี่
โอ้ ลูกสาวตั้งใจอยากมานี่เลย
ค่ะ
อื
ลูกสาวอยากมา
ม ครับ
ก็เลยตามใจคนเรียน
สวัสดีครับที่นี่ม.อุบลนะครับวันนี้พาทุกท่านมาดูบรรยากาศการรายงานตัวเข้าหอพักนะครับของนักศึกษามหาวิทยาลัยอุบลราชธานีชั้นปีที่หนึ่งนะครับก่อนที่จะเปิดภาคการศึกษาก็คือหกมิถุนายนนั่นเองเดี๋ยวเป็นยังไงจะพาทุกท่านไปติดตามรวมไปถึงการสัมภาษณ์พูดคุยกับผู้ปกครองและก็นักศึกษาที่เข้าพักหอพักนักศึกษาในครั้งนี้นะครับ ไปติดตามชมพร้อมกันครับ โอ้ ขออนุญาตครับ ขนของเยอะเลยไหนคนไหนคนไหนนักศึกษาคนไหนนักศึกษา กี่คน อ่าไหนพูดหน่อยพูดหน่อย นี่ไหนนี่นึงอันนี้นึงนี่นึงอันนี้เพจที่นี่มอวนนะจากที่ไหนครับจากไหนครับคุณพ่อ
จากศรีเมืองมา
สีเมืองใหม่นี่ใกล้ๆนี่นะ
ค่ะ
โอ้ของเกียม น้องอะไรนะชื่อเล่นน้องอะไรนะ
ชื่อเบนค่ะ
ฮะ
ชื่อ ชื่อเบนค่ะ
เบนเบน เบนเป็นไงบ้างตื่นเต้นไหมมา มาใช้ชีวิตในมหาวิทยาลัยแล้ว
ตื่นเต้นค่ะเพราะว่าเป็นครั้งแรกเลย
อ่าเคยจากบ้านมาไกลขนาดนี้ไหม
ไม่เคยค่ะแล้วก็ไม่เคยไปที่อื่น
เฮ้ย เออไม่เคยจากบ้านเลย วันนี้ใครมาส่งนี่
อาค่ะ
อ๋ออา
ค่ะ
อ๋อครับผม อ่าแล้วข้างหลังเนี่ย
อันนี้เป็นเพื่อนค่ะ
อ๋อครับผมอ่ะเดี๋ยวขนของฝนตกนะ ครับ ยังไงก็ หนูเรียนคณะอะไรนะ
คณะวิทยาศาสตร์
อ๋อวิทยาศาสตร์นะครับ แล้วเป็นยังไง พร้อมไหมเปิดเทอม
พร้อมพร้อมค่ะต้องพร้อม
สู้ๆนะ
ค่ะ
โอเค ยินดีต้อนรับสู่มอวนนะครับ
ค่ะ
โอมคณะอะไร สถาปัตย์อ๋อครับผม เป็นไงโอมตื่นเต้นไหมมาเรียน จะเปิดเทอมแล้ว มีใครมาส่งวันนี้ อ๋อครับผมไปชั้นไหน โอ้ไปเลยครับผม สวัสดีครับจากไหนกันครับ โหยโสธรนะครับไหนคนไหนนักศึกษานักศึกษา โอ้สองคนนะครับสวัสดีครับพ่อครับพ่อกับแม่นะครับอ่า เชิญครับ ไหนคนไหนนักศึกษาครับ โอ้ไหนไหนขอคุยหน่อยสวัสดีจ้า อ่ะคุยหน่อยนะ หนูชื่ออะไรนะ
ชื่อชื่อจริงหรือชื่อเล่น
ชื่อเล่นจ้ะ
ชื่อแพมค่ะ
คณะอะไรลูกแพม
คณะวิศวกรรมศาสตร์ค่ะ
อ๋อวิศวะมาจากไหนกัน
เออมาจากจังหวัดบึงกาฬค่ะ
โอ้บึงกาฬโอ้วันนี้มีใครมาส่ง
ค่ะ อันนี้มีพ่อแม่แล้วก็คุณอาค่ะ
อ๋อเป็นไงเคยมามอวนไหม
ยังไม่เคยมา
ยังไม่เคยมา แต่ว่าตื่นเต้นไหมจะเปิดเทอมแล้ว
ค่ะ ตื่นเต้นค่ะ ตื่นเต้นมากค่ะ
ตื่นเต้นมากนะ
ค่ะ
ครับ เอาแอมคณะอะไรลูก ศิลปศาสตร์อุ้ยวันนี้ได้อะไรมาบ้างนี่ นี่ดูตุ๊กตามาด้วย ต้องติดตัวตลอดเลยใช่ไหม แม่จากจังหวัดใดแม่ สุรินทร์อ๋อ นี่ก็คือน้องน้องอะไรนะ ชื่อเล่นน้องอะไรลูก นิดหน่อย นิดหน่อยอยู่คณะอะไร
เอ่อบริหารศาสตร์ค่ะ
คนไหนเรียนครับ คนไหนนักศึกษา โอ้ คนนี้เหรอ มีใครมาส่งครับวันนี้
คุณพ่อคุณแม่แล้วก็คุณตา
โอ้ครับผม
มาเป็นครอบครัว
มาจากไหนครับ คุณพ่อครับ
จากชัยภูมิครับ
อ๋อ ชัยภูมิ
ครับ
นะครับ เป็นไงคุณพ่อไกลไหม
อ๋อก็พอสมควรครับ
ครับ อ่า
<laughs> แต่มาดูที่นี่รู้สึกว่าชอบในลักษณะของภูมิอ่าลักษณะของสิ่งแวดล้อม
โอ้ ครับพ่อ ครับ
ครับผม
ลูกชายเรียนคณะอะไรพ่อ
คณะวิศวอ่าวิศวะครับ
อ๋อ วิศวะนะครับอ่า
ครับผม
เดี๋ยวขึ้นไปข้างบนกันนะครับ อันนี้เดี๋ยวนะครับ ขออนุญาต สวัสดีครับ สวัสดีครับ ขออนุญาตพูดคุยหน่อย เฮ็ดเฮ็ดอ่ะ ขออนุญาตครับ
ครับผม
อันนี้มา มาส่งใครวันนี้ครับ
วันนี้มาส่งหลานสาวครับ
หลานสาว
ครับผม
จากที่ไหนครับ
เอ่ออยู่เชียงราย
โห เชียงราย
แล้วก็สอบติดที่ม.อุบลครับผม
โอ้ อันนี้ทั้งหมดของหลานสาวไหม
ใช่ใช่ใช่
โอ้ และนั่งมาทั้งหมดกี่คน
นั่งมาทั้งหมดสี่คน
สี่คน อันนี้น้ำนี่ต้องเอามาด้วยเลยเหรอครับ
<laughs> นั่งต้องมาด้วย
เอามาจากไหน
เอามาจากไอ้ที่ปทุมครับ พ่อกับแม่ของน้องทำงานอยู่ที่ปทุมธานี
อ๋อฮะ ครับ แล้วก็น้องนี่เขาอยู่เชียงราย
ใช่ครับผม
แล้วคราวนี้น้านี่ก็มาจากเชียงราย
มามาจากเชียงราย
โอ้
เดินทางไกลมากคุณพี่
มาเยอะเลย ของทั้งทั้งหมดนี้ซื้อมาจากเชียงรายด้วยไหม
อันนี้มาจากปทุม
เอาปทุม
เชียงรายส่วนหนึ่งด้วย
ส่วนนี้มาหรือยัง หลานอยู่ไหน ยังไม่มาใช่ไหม
ขึ้นขึ้นขึ้นขนของขึ้นห้องเลย้
โอ แล้วต้องขน น้ำนี่ มาซื้ออุบลก็ได้ <laughs> อ่ะ เดี๋ยวมีโอกาสจะได้เจอหลานกันแล้วกัน อ่ะ ช่วยให้ช่วยขนไหมครับ
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร้
โอ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ไปเก็บกำลังพวกนี้
ยินดีต้อนรับนะครับ ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผม โอ้ สวัสดีครับพ่อ พ่อ
มาจากเชียงรายเลยมาจากเชียงรายเลย
ขออนุญาตนะครับพ่อ ขออนุญาต ขออนุญาตสัมภาษณ์พ่อ พ่อ ไหนข้างหลังด้วยไหม
ครับ
มามามาสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณพ่อ คุณพ่อชื่ออะไรนะพ่อ
ชื่อเอกครับ
คุณพ่อกับคุณแม่ด้วยใช่ไหม
ครับ
ครับ มาใกล้ๆกันหน่อย ไหนอยู่ชั้นไหนพ่อ พ่ออยู่ชั้นไหน
ชั้นหนึ่งครับ
ฮะ ตึกไหนตึกไหน
ชั้นหนึ่ง
ไปเลย
ปีหนึ่งนี่แหละ
วันนี้มาส่งใครพ่อ
ส่งลูกสาว
อ๋อลูกสาวเนาะ มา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  เยอะเลย เยอะเลย
มาไกลกว่าเขาไง
จากเชียงราย เดินทางตั้งแต่เมื่อไหร่แม่พ่อ เมื่อเช้า
ครับ มาพักที่ปทุมก่อน้
โอ มาพักที่ปทุม
เพราะพ่อแม่ทำงานอยู่ที่ปทุม
ครับ เมื่อกี้สัมภาษณ์น้าไปแล้ว
เดินมาที่ เดินทางมาจากเชียงรายอาทิตย์ก่อนมา
อืมไหนล่ะลูกสาวอยู่ไหนลูกสาว
อุตส่าห์กำลังไปเอาของอยู่เลย
โอ้ แล้วมีพ่อมีลูกสาวกี่คน
มีสาวคนหนึ่งลูกชายคนหนึ่ง
อ๋อ อันนี้เป็นลูกสาวคนโตหรือคน
คนโตครับ
คนโต ให้มาเรียนไกลจัง
นางอยากมาเรียนนี่
โอ้ ลูกสาวตั้งใจอยากมานี่เลย
ครับ
อื
ลูกสาวอยากมา
ม ครับ
ก็เลยตามใจคนเรียน
อืม ดีเลยดีเลยอ่ะไหนขอดูขออนุญาตไหมห้องห้องอยู่กี่คนพ่อ
คนเดียวครับ
อ๋อคนเดียวนะครับ โอ้ เป็นยังไง เป็นยังไงขออนุญาต ขออนุญาตเข้าไปดูหน่อยได้ไหม
เออได้
ได้ไหมแม่พ่อ
ได้ได้
ครับขอบคุณครับอ่า นี่คือ อ่าขออนุญาตนะครับ โอ้กว้างอยู่นะ กว้าง อยู่ชั้นหนึ่ง
วางนี่ก่อนเลย
คนเดียวนะครับนี่ครับในห้องก็จะมีตู้นะครับ
อ่า
มี อ่าโต๊ะเก้าอี้อ่านหนังสือ
อ่า
นะครับ อ๋อเป็นห้องพัดลมนะพ่อ
ห้องพัดลมครับ
ห้องพัดลมนะครับ
เขาเลือกเอาห้องพัดลม
พ่อกับแม่นี่ทำงานอยู่ที่ปทุมแต่ว่าบ้านบ้านอยู่ที่เชียงราย
ปทุม เชียงราย
ครับแต่ว่าลูกสาวนี้ก็เรียนอยู่ที่เชียงราย
เชียงราย
อ่าแล้วคราวนี้ก็ ลูกตั้งใจอยากจะมาเรียนที่นี่
ใช่
อู้ สุดยอดสุดยอด
แหวกแนวไหม
เออ
ใกล้ๆไม่เอา
เชียงรายนี้อยู่อำเภอใดพ่อ
เชียงของครับ
อยู่ไกลจากตัวเมืองไหม
ไกล
ไกลครับ
สุดประเทศ
แล้วขึ้นขึ้นดอยขึ้นอะไรไหม
ไอ ใช่ขึ้นดอย
โอ้ เอ๊
ห่างจากตัวเมืองตัวจังหวัดเจ็ดสิบโล
เจ็ดสิบโลไปทางไหนไปทาง เอ่อ
ไปติดไอติดทางสามเหลี่ยมทองคำนั่นนะครับ
โอ
เชียง้แสนอะที่เชียงแสน อำเภอเชียงแสน
ไหนลูกสาวสาวโอ้ย
นี่เลย
มาแล้วนี่คือ นี่คือ
ศึกษาใหม่อยากเรียนที่นี่
เอ๊ะ ลูกสาว จากดอยเลยใช่ไหม เรียกสาวชาวดอยได้ไหมไม่ได้นะ
เออ
เดี๋ยวพ่อขออนุญาตไมค์ให้น้องหน่อย
เอาโอเค
พอดีพี่จากเพจที่นี่มอวนนะ
มายังไม่มาเนี่ย
ครับ อนุญาตบันทึกเทปรายการอันนี้
ถือไม้ถือไม้ถือไม้
อ่าน้องอ่าถือหน่อยถือหน่อย ชื่ออะไรนะชื่อเล่นน้องอะไรนะ
ฟ้า
ฟ้าครับฟ้า ถามน้าแล้วก็พ่อกับแม่บอกว่า ฟ้าตั้งใจมานี่เลยจากเชียงรายมาที่อุบลเลย ฟ้าเรียนคณะอะไรนะ
นิติศาสตร์ค่ะ
อ๋อนิติศาสตร์นะครับสุดยอดเลยชอบกฎหมายเหรอ
อยากจะเรียนค่ะ
อ่า หืม
อยากจะเรียน
อยากจะเรียน
อ๋อ
สนใจด้านนี้ค่ะ
ครับ ครับมัธยมจากไหนนะฟ้า
เชียงของวิทยาคมค่ะ
ครับ พ่อแล้วที่โน่นเขาเขาเรียกอะไรภาษาพื้นถิ่นเป็นเขาพูดอะไรพ่อ
พูดคำเมือง
พูดคำเมือง
อ่า
ฟ้าพูดได้ไหม
ได้เจ้า
เออขออนุญาตได้ไหมพ่อกับแม่อ่ะยืนยืนข้างกลางๆหน่อยยืน
ได้ได้ได้
กลางด้วยกันหน่อยนะ
อ่า
อืม ถ้าถ้าให้ลูกสาวนี้ เอ่อเปิดหน้าได้ไหมพ่อ
อ่าเอาเปิดได้
ได้ไหมหนู ได้นะ นี่ โอ้สาว เอ่อ อะไรนะ ขออนุญาตพูดคำเมืองนะ
อ่า
ครับ เป็นยังไง เป็นไง หนูเคยมา มาที่อุบลไหม
ครั้งแรกค่ะ
ครั้งแรก
ครั้งแรกเลย เป็นไง อากาศแตกต่างกันไหมจากที่นู่นบ้านเรา
ไม่นะคะ เหมือนกัน
เหมือนกันเหรอ เหมือนอยู่เหรอพ่อกับแม่ อยู่โน้นอยู่ดอยไม่ใช่เหรอ
มันมันก็ไม่
ไม่หนาวใช่เหรอ
ไม่ไม่
มัน
มันก็ไม่หนาว
ดอยขนาด
ถ้าไม่หนาวก็
มาก
ใช่
หน้าหน้านี้ก็เหมือนกันอ่ะ
อ๋อเหมือนกันเหรอ
ถ้าหน้าปีใหม่มันมีแตกต่างกัน
อ๋อ
ปีใหม่จะหนาว
ปีใหม่จะหนาว
ครับ แล้วแบบนี้ฟ้าห่างบ้านมาไกล น่าจะหลายพันกิโลนะ
แปดร้อยโล
เป็นไงความรู้สึกเป็นไง เคยห่างบ้านมาไกลขนาดนี้ไหม
ไม่ค่ะ
ไม่เคยเลย แบบนี้รู้สึกไงบ้าง คิดต้องคิดถึงบ้านแน่เลย
คิดถึงค่ะ ก็โทรไปทุกวัน
ทัวร์นะ โอเค
ทุกตัวยาก
มานี่มีเพื่อนบ้างยัง
ยังเลย
มีหนึ่งคนอยู่ค่ะ รู้จักกันในไลน์กลุ่ม
อืม ครับ แล้วนี่พ่อกับแม่ได้ซื้อชุดนักศึกษาอะไรเรียบร้อยหรือยัง
ยังค่ะเพิ่งได้มาแค่ชุดเดียว น้องว่าจะมาซื้อที่นี่
อ๋อ อ่าฮะ เดี๋ยวค่อยไปซื้อเนาะ อยู่ที่โรงอาหารมีร้าน
อืม
ร้านซื้อนะครับ ร้านจำหน่าย
มีขายทุกวันใช่ไหมทุกวัน
นะครับ ครับ อ่า ทิ้งท้ายด้วยกัน โอ้คุณพ่อ เนี่ยกระเป๋าจากเชียงรายเลยนะเนี่ย เอกลักษณ์เลยใช่ไหม
ใช่
อ่า ทิ้งท้ายหน่อยนะครับ ในส่วนของ ของ ของคุณพ่อครับ ฝากลูกสาวคนนี้ยังไงบ้าง ในเรื่องของการเรียนหรือว่าในการใช้ชีวิตครับ
อ๋อก็ฝากให้ดูแลตัวเองตั้งใจเรียนแล้วก็
ก็อยาก อยากให้ประสบความสำเร็จในสิ่งที่เขาใฝ่ฝันไว้
ประสบความสำเร็จ เอาไฟฝันเขาตั้งใจไว้อะ
อืม
ทำเหมือนอย่างที่เขาได้ตั้งใจไว้
ขอให้ประสบความสำเร็จ
พ่อกับแม่ได้มาส่งเข้าเรียนแล้ว <laughs> ให้ประสบผลสำเร็จดังตั้งตั้งใจไว้อะ
รู้สึกว่าฟ้านี้น้ำตาซึมไหม
<laughs>
<laughs> ไม่นะ รู้สึกว่าชิน จริงๆก็ อ่า น้ำตาแอบ แอบซึมอยู่นะนะ แม่ล่ะ ฝากอะไรไหมแม่
ค่ะก็อยากให้ลูกสาวคนนี้ตั้งใจเรียนเรียนเก่งๆ ขอให้ประสบความสำเร็จในสิ่งที่นางตั้งใจไว้
อือหือ
เอาไปให้สุดแล้วหยุดที่คุณประหลัดก็พอ
เออ มีเป้าหมายชัดเจนนะครับ อ่า ที่นี่อ่ะ ที่นี่เขามีดั่งที่ฟ้าตั้งใจแน่นอนนะครับ พี่ๆรุ่นพี่หลายคนนะครับ ก็สู่เป้าหมายนะครับ ในการอยากเป็นปลัดใช่ไหม อ่า ไม่ยากไม่ยากหลากหลายเลยนะครับ อาชีพ ฟ้ามีอะไรจะพูดไหม เฮ้ย รู้สึกว่า
<laughs>
เอ้ย ครับ ขนของมาเยอะเลยนะ ยังไงก็เดี๋ยวเป็นกำลังใจให้เนาะ
เออเป็นห่วงเป็นห่วงครับอ่าคนเดียวตัวคนเดียว
อืม สู้ๆนะ มีอะไรเดี๋ยว ดูแลนะครับในส่วนของครอบครัวม.อุบลนะครับ
ครับ ครับ
อ่าขอบคุณทั้งสามท่านนะ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับน้องฟ้านะครับคณะนิติศาสตร์นั่นเองนะครับเดี๋ยวช่วยกันขนของพ่อกลับวันไหน
เท่ากับวันที่สามสามสิบค่ะ
กลับวันที่ สามสิบ
อ๋อจะอยู่ก่อน
ครับ
อืมครับขอบคุณครับพ่อสวัสดีครับทั้งสามคน
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เลย ที่นี่ม.อุบลลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับ